กราบเรียนท่านพระอาจารย์และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นางสาวชลวิศา พร้อมสุข ก็จะมาขอโทษอาจารย์แพทย์ทุกท่าน ตั้งแต่อาจารย์แพทย์อเนกวิทย์ เต็มบุญเกียรติ อาจารย์แพทย์ เจษฎา ยิ่งยศพงศ์ อาจารย์แพทย์พลังสรรจงรัก และอาจารย์แพทย์พิชรุตเกษมภักดีพงศ์ อาจารย์แพทย์วิชากร ตรีสุคน และอาจารย์แพทย์ทุกๆท่านที่อยู่จิตเวช สิบห้าทับหนึ่ง นะคะ ชลวิศาเองก็มีความเครียดและความกดดันอยู่เสมอๆ ในอารมณ์ขั้วบวกและอารมณ์ขั้วลบ เกี่ยวกับ ไบโพล่า ดิสออเดอร์ และพี่ๆพยาบาลทุกท่าน หนูขอโทษได้ไหมคะ ข้างหลังหนูนี่ก็คือเจดีย์วัด วัดพระศรีมหาธาตุนะคะ หนูไม่มีทั้งพ่อ ไม่มีทั้งแม่ หนูก็มาขอเปิดคลิปแถลงข่าวในณปัจจุบัน เมื่อวานนี้หนูทำคลิปตีขิม หนูโมโหมากเลย ตอนนี้อารมณ์หนูนิ่งและ stable แล้ว คงที่ หนูเคยโทรถามหมออเนกวิทย์แล้ว หนูเคยคุยกับหมออเนกวิทย์แล้ว คุณหมอ อาจารย์แพทย์พลังสรรจงรักค่ะ หนูขอโทษนะคะ ในสิ่งที่หนูล่วงเกินมา ลูกทำอะไรผิดไป ขอแสดงความอภัยให้ลูกด้วยเถิด ขอบคุณค่ะ ขออนุโมทนาสาธุ